เวลาขึ้นลูกระนาดหรือตกหลุมเกิดเสียงดัง เกิดจากอะไร คลิปนี้มีคำตอบครับ ครับหลังจากที่ได้ทำการตรวจเช็คนะครับผมก็เจอสาเหตุคือ1นะครับ ยางเบ้าโช้คทรุดตัวนะครับ2ลูกหมากกันโคลงเกิดการเสื่อมสภาพ แล้วก็3บูชปีกนกขาดนะครับผมช่างก็ได้แก้ไขปัญหาโดยการนะครับ เปลี่ยนยางเบ้าโช้คนะครับผม เปลี่ยนลูกปืนเบ้าโช้ค บูชปีกนกตัวใหญ่นะครับผมแล้วก็ลูกหมากกันโคลงนะครับผม
อย่าลืมนะคะหมั่นตรวจเช็ครถบ่อยๆ เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ง่ายๆ แค่เข้ามาใช้บริการที่ Yellow Service ของเรา มีบริการตรวจเช็ค 40 รายการ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย พร้อมดูแลโดยทีมช่างมืออาชีพ รับรองได้เลยว่า ประหยัดปลอดภัยทุกการเดินทางแน่นอน เท่านั้นยังไม่พอสินค้าของเราทุกชิ้นยังมีการรับประกัน ไม่พอใจยินดีคืนเงินค่ะ หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และส่งต่อความปลอดภัยให้กับคนที่คุณรักกันนะคะ แล้วเจอกันที่ Yellow Service ทุกสาขา ขอบคุณค่ะ